ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช ปัจจัยที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชได้แก่น้ำ แสง อากาศ ดิน และอุณหภูมิที่พอเหมาะ ปัจจัยที่หนึ่ง น้ำ ช่วยให้การสร้างอาหารของพืชและยังช่วยละลายธาตุอาหารเพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช ปัจจัยที่สอง แสง มีความสำคัญต่อพืชมาก เพราะพืชต้องการแสงเพื่อสร้างอาหาร ปัจจัยที่สาม อากาศ พืชต้องการแก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับสร้างอาหาร พืชหายใจตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ปัจจัยที่สี่ ดิน เป็นที่อยู่อาศัยของพืช ดินแต่ละแห่งมีส่วนประกอบของธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชต่างกัน พืชจะเจริญเติบโตได้ดีถ้าปลูกในดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้น ปัจจัยที่ห้า อุณหภูมิ พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิสูง บางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่อุณหภูมิต่ำ ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมชิ้นงานของเราโดยให้นักเรียนนะคะนำไม้บรรทัดวาดวาดเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะขีดไม้บรรทัดวาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ภาพต่อกันนะคะ มีทั้งหมดสี่ภาพนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้มีขนาดเท่ากัน และวาดภาพข้างหน้าคือปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชแบบนี้นะคะแล้ววาดภาพมีอะไรบ้างที่นักเรียนเห็นภาพนี้นะคะ วาดภาพเสร็จนักเรียนก็เขียนอะไรคะ อากาศใช่ไหมคะอันนี้เป็นภาพอากาศ อันนี้เป็นภาพอะไรคะ น้ำ อันนี้เป็นธาตุอะไรคะภาพธาตุอาหาร หรือว่าปุ๋ยนั่นเองค่ะภาพนี้เป็นภาพแสง พอนักเรียนวาดภาพระบายสีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อ่า นักเรียนจะได้ประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือ อ่า ภาพน้ำระบายสีด้วยนะ อากาศ แสง แล้วก็ ธาตุอาหาร นักเรียนก็ติดลงในสมุดของตัวเองนะคะ การติดคือเราจะติดเฉพาะ ภาพที่เป็น ภาพ หกเหลี่ยม ด้านหลังคำว่าแสงนะคะ เราจะติดกาว ส่วนอากาศเราจะไม่ติดกาว น้ำเราจะไม่ติดกาว ปุ๋ยเราจะไม่ติดกาวนะคะ แต่อากาศนะคะ อากาศเราจะพับครึ่งนะคะ คำว่าอากาศเราจะพับครึ่งกับคำว่าแร่ธาตุหรือว่าธาตุอาหารเราจะพับครึ่ง เพื่อที่จะให้สามารถพับเก็บในสมุดของเราได้ และข้างหลังคำว่าน้ำเราจะติด หน้าปกนะคะ หน้าปกที่เขียนว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ อ่าพอเราพับแล้วอ่าภาพที่เป็น อ่าภาพเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ เราพับมันก็จะได้เป็นด้านหน้า ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ได้ประมาณนี้ อ่าเรามาดูคลิปกันเลยนะคะ ว่าถ้านักเรียน วาดเสร็จแล้วจะได้ประมาณไหนนะคะ อ่านักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ตรงส่วนนี้นะคะส่วนนี้จะอยู่ตรง ไหนนั่นก็คือจะติดอยู่ข้างหลังคำว่าน้ำนะคะ ตรงข้างหน้าคำว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชจะติดด้านหลังคำว่าน้ำเห็นไหมคะส่วนที่เป็นแร่ธาตุเห็นไหมคะมันจะโดนพับใช่ไหมคะพับครึ่งหนึ่งกับคำว่าอากาศเพื่อที่จะ สามารถทำให้มัน พับในสมุดได้ดูอีกรอบนะคะ อ่ะนักเรียนดูอีกรอบนะ ค่ะเราจะได้ชิ้นงานประมาณนี้นะคะทั้งหมดสิบคะแนน อ่าสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้อย่าลืมส่งงานนะคะสวัสดีค่ะ